ตาที่สองเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะ
ครับ
มื้อนี้ทางเฮามาทางป่าใด
ป่าบ้านหนองเม็กครับ
บ้านหนองมิกตำบลหัวคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่เก้าเนาะ
ครับ
ตุลาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางกับบ่าวเอ็มสิมานเฮ็ดอีหยังแหน่จ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้ามาพอเห็ดถ่านเนาะ มาพอดงเห็ดถ่านจ้าเห็ดถ่านหน่อยจ้ะ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกอเลยจ้ะ หลายเนาะ
ครับ
พูด เห็นบ่ เห็นแต่ขามันเลยนี่ นี่ขางพูด
เฮ็ดถ่านน้อยเนาะ
จ้ะ เอาเบิ้ง แต่กล่องที่ ถ่ายทะนำทันบ่ แบบหลายเนาะ
ครับ
จักสิเอาดอกใดก่อน เบิ้ง หลายแห่งเด้อจ้ะพี่เนาะ เต็มกำแหละ สุดตาก็ คนคนก็ไม่ เป็นจุ่มเป็นกอเลยเนาะ แต่ปลาลางน้องมิกเด้อจ้ะ พิกัดกันทั้งบ้านน้องมิกคือเก่าจ้ะ เป็นกลุ่มเป็นกอ เอาดอกนี้ก็ จักสิเอาทางไหนเนาะ มันหลายดอก แสบคือกันเนาะ
ครับ
อุ้ย
มื้อนี้พ้อถ่านก็เอาถ่านเนาะ
จ้ะ เผาถ่านเผาถ่านจ้ะ ดังไฟกลางป่าแล้วมีถ่าน ที่ ที่จุ่มหน่อยๆ ดอกน้อยๆเลยเปล่า ดอกน้อยๆ หมด
พู้น
พูด แบบหลาย พอดีจุ่มหน่อยๆเนาะ เดือกเอาแต่ดอกงามๆมันเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันหลาย ขุดตัวผุนเด้อเด้อ พอคมเดียวบ่แม่นสิเหลือตาหรือบ่นี่ เนาะ
ครับ
หลายเหอะ จุ่มน้อยๆเอาทางนี้ก่อน แบบหลาย ออกแบบหลายเนาะ
ครับ
อุ้ย อ่อนสอนคัก ดอกน้อยดีแฮะ นี่เอาคือก่อน <laughs> เอาเบิ้ง แต่ก่อนที่นำทันบ่ เก็บเห็ดถ่าน เป็นคนเอาถ่านนะคะ ดอกงามอยู่เนาะ อุ้ย ตัวนี้มัน เป็นใบตองเพื่อ ลงแบบ โอ้ตัวนี้มันแก่ บานเนาะ บานเบิด อืม คักแน่ คักแน่คักว่า อืม ตัวนี้ดอกงามๆเลย แม่นมัน จะตองหกแม่น ดอกใหญ่มันเนาะ เลือกเอาแต่จูมมัน พี่ บ่ได้ หลังแลจ้ะ ตัวนี้ได้ปะ มันยังกินขามันหมุนเนาะ
หลังแหลเนาะ
จ้ะ ยังบานแข็งอยู่เนาะ เปื่อย หลังแหล่จ้ะยังจุ่มงามอยู่ เพิ่งข้าวไล่จ้ะ อ๋อ
เห็ดกอดอกใหญ่
อู้ย เห็ดกอดดอกนี้เนาะ บาดขา
เห็ดใหญ่แล้วเนาะ
จ้ะ
หลังเขียวเนาะ
จ้ะอุ้ยดอกงามอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดหาดหรือว่าเห็ดเกาะนาแหงจ้ะ พอเห็ดทานหน่อยอีกเนาะ
ครับ
เสียงเขาเจ้า เออเออมาแล้ว เสียง เอฟ ซี สั่งมาแล้วโอเค พูดเอาพูนก่อน ปุ้ยตัวนั้นเป็นตัวไม่ต้องเพิ่ง คักแน่คักว่า ปุ๊ เมืองมันคือดอกไงหรือดอกเนาะ คักคัก ติดทาน สิมีตาใส่บ่นี่คือคักแท้ ปุ๊ ลงไปทางลุม สิเหลือก็แต่ดอกงามๆมันเนาะ
ครับ ดอกทึ่ง
ใช่
พูด
เข้ามามือนั้น เข้ามามือนั้นเก็บเอาแต่ดอกอันนั้นเนาะ คันแม่นเคลียร์คือสิคักขนาดเนาะ โอ้ย เถาทิ้งจนเบิด เอาตูมหน่อยมันก็ คักแน่เด้อจ้ะเห็ดถ่านนี่ เกิดคักเกิดแน่จ้ะ ต่อไปสิมีเห็ดอีหยังนอเกิดแน่ ฝากกดติดตามไว้ในเด้อจ้ะ อุ้ย พูด สิเต็มตาเลยบ่าวเอ้ย เห็ดถ่าน คักแน่ โอ้ย บ่แม่นเจ้าเหยียบเลย อือ อือ โอ้ย เอาแต่ดอกเอาได้ แต่กล่องจักสิ วีกล่องไปทางใดแล้ว มันหลายแฮง
มันหลายเนาะ
มันหลายแฮงโมโหลายสิไป
หมุนตัวที่
โมโหลายสิไปเลย พูด พอแต่ของดำๆเด้อจ้ามื้อนี้ เห็ดผวกบ่พอน้ำเขาดอก
โอนที่เอง
หึ นี่เอาแถวนี้เบิ่งแถวนี้ก่อน อือพูดพูด พูดมันเฒ่า เอาบ่ได้ เหลือก็แต่ดอกงามๆมัน อือเอา ขอเพิ่น เพิ่นก็หูจักนอนเฝ้าดอกงามอยู่เด้อเนาะ ดอกงามๆ ช่วงนี้ไผสิเข้ามาเก็บเห็ดถ่านก็มาได้เด้อจ้ะเห็ดถ่านเกิดขนาดจ้ะพี่น้อง แบบหลายเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ขาขาวดีเนาะ
ขายาวเนาะ
จ้ะ เต็มตาหนึ่งเลยเนาะ ตาที่สองเด้อจ้ะนี่ เห็ดถ่าน อู้ตัวนี้ดอกงามเนาะ
ครับ
ขาขาวดีขนาดจ้ะพี่เนาะ ตัวนี้ขายาว เห็ดถ่านตัวนี้ขายาว โอ้ย โอ้ยตัวนี้งามแฮงบ่าว ขายาวๆเลย อุ้ยอีพ่ออีแม่เห็ดถ่านเด้อจ้ะ เกิดหลายคัก เกิดลายคักเด้อจ้ะเห็ดถ่าน เกิดไปจนใบตองเพิ่งเลย เต็มเลย นี่ อุ้ยตัวนี้ขายาวดีแฮะ เต็มเหงาไหม ตัวนี้ขายาวดีเนาะ
ถูก
อุ้ยเป็นใบตองอ่ะ พออีแม่ เห็ดถ่านเด้อจ้ะ อุ้ย คักคัก มาเก็บเห็ดถ่านนำสาวนางเด้อจ้ะ เห็ดถ่านเกิดคักแน่จ้ะ เอา คารวะขอคุกเข่าใส่เลยเด้ ตัวนี้เอาอยู่ ดอกบานมัน ยังงามอยู่เนาะ
ครับ
แสบคือกันเด้อจ้านี่ เป็นหนึ่งกินน้ำพริกจ้ะ พี่จุ่มหน่อยกัน อือเอา ทานเลยล่ะ ถึงบทบาทเลย <laughs> คุกเข่าขานเลย แต่กอง นำบ่ทันแล้วเนาะมันนี่ ทานคักแหน่ปุ้ย คักแห้งเถาพุ่น นี่ป้ายใหม่นะคักแท้
อะไรเนาะ
พูน อุ้ยคันแม่นมาหวานเนาะ
ก็ดีเนาะ
อุ้ย พี่ อุ้ยจนใบตองเพิ่ง เลือกเอาแต่ดอกจะได้มันเอาได้ งามคักงามแน่ บ่มีกระตาใส่ดอกนี่ คันสิคักขนาดนี้ มันสิได้ใส่กระสอบปุ๋ย พี่ ปลายดิ มันหกแน่เนาะ
ครับ
ภาพกับบสัตว์ปันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ คักแน่คักว่าเฮ็ดฐาน ดอกนี้กลนกระตา ตัวนี้จุ่มหน่อย จุ่มหน่อย จุ่มงามเลย พี่ มันมาจุ่มแน่น ข้างใน ตัวนี้อื้อ ดอกใหญ่ จุ่มเลย พอแต่กล้องดำๆเนาะมัน ปื้อ ตัวนี้ หลังดำ ขาขาว พอของดำอยู่เบิดเหมือน ตั้งแต่เสา
หลักๆก็จะเป็นเห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ จุ่มเนาะ ทานเลย นั่งเลย โอ้ย ดอกงามเนาะ จ้าก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ด สองคนกับบ่าวเอ็มคือเก่าจ้ามื้อนี้ส่วนมาก ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดถ่านจ้าพี่น้องเห็ดถ่านน้อยจ้า เต็มตาจ้าพี่น้อง เอาละจ้าถ้ามากินนี่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า